คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง เปิดแผนแลนด์สไลด์ ขนลุก เห็นรายชื่อผู้สมัครส.ส.ปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทยแล้ว ขนลุกจริงๆ นี่มันแผนทุบหม้อข้าวตีเมืองชัดๆ ไม่แน่เป้าหมายแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยอยู่แค่เอื้อม ไปดูรายชื่อบางส่วนผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย 100 คน ตามที่มีรายงานข่าวออกมากันก่อนครับ บิ๊กเนมทั้งนั้น ประเสริฐ จันทรรวงทอง พลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอินทร์ สมพงษ์อมรวิวัฒน์ ชัยเกษมนิติสิริ ภูมิธรรมเวชยชัย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ชูศักดิ์สิรินิน จาตุรนต์ฉายแสง วิสุทธิ์ชัยนรุณ นพดลปัทมะ ประภัสจงสงวน ประยุทธ์สิริพานิช พิชัยนริพพันธ์ ก่อแก้วพิกุลทอง สมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สนธยาคุณปลื้ม สุชาติตันเจริญ สุทินคลังแสง ขจิตชัยนิคม ยังมีอีกเยอะครับ แต่คร่าวๆก็เอาแค่นี้ให้พอเห็นภาพ มันมีประเด็นซ้อนขึ้นมาคือ ไม่มีรายชื่อซุปเปอร์บิ๊กเนม มีใครบ้างดูกัน แพทองธารชินวัตร เศรษฐาทวีสิน พรหมินทร์เลิศสุริเดช ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงจัดผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ในลักษณะนี้ ทุบโต๊ะเปรี้ยงเลยครับ นี่คือหนึ่งในแผนชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ บิ๊กเนมเต็มไปหมด ราวกับว่าพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคลำดับที่ 50 ได้เป็นสสแน่ๆ ลำดับที่ 51 ถึง 70 ยังได้ลุ้น ขณะที่พรรคการเมืองอื่นมักน้อยวิ่งกันฝุ่นตลบเพื่อไม่ให้ตัวเองตกไปลำดับที่ 10 ถึง 20 เพราะหลุดไปเมื่อไหร่โอกาสเป็นสสยากมาก จะเห็นว่ามีสสระบบเขตของพรรคเพื่อไทยขยับมาเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์หลายคน แล้วให้ลูกหลานตัวเองสมัครสสเขตแทน ยุทธศาสตร์แบบนี้น่าสนใจครับ เหมือนกับบีบให้สสรุ่นลายครามทั้งหลายขยับบังคับโดยอัตโนมัติว่าตอนหาเสียงต้องหาให้ทั้งพรรคและคนจะแยกไม่ได้ จะยอมให้พันธมิตรต่างพรรคไม่ได้ เวลาเป็นสสจะได้เป็นทั้งพ่อทั้งลูก เลือกพรรคได้พ่อ เลือกเขตได้ลูก พรรคเพื่อไทยถึงได้บอกตลอดว่าไม่มีสาขาไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยจึงตัดสินใจทุบหม้อข้าว อุ๊งอิ๊ง เศรษฐา ไม่มีชื่อปรากฏในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ มองในแง่ดีเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ประชาธิปไตย นี่คือการเตรียมตัวแบ่งแยกคนที่จะไปทำหน้าที่นิติบัญญัติกับบริหารตั้งแต่แรก แต่เจตนาจริงๆของพรรคเพื่อไทยโดยทักษิณชินวัตรคือบีบนักการเมืองในคอกผลักดันอุ๊งอิ๊งหรือไม่ก็เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ เพราะหากพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง เศรษฐาเข้าสภาในฐานะสสไม่ได้ สาวกทักษิณเห็นภาพนี้แล้วทนไม่ได้หรอกครับ มันเสียเหลี่ยม ฉะนั้นต้องพยายามสุดฤทธิ์ชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ให้ได้ เกมกล้าได้กล้าเสียแบบนี้ไม่น่าจะมีคนอื่นคิดให้นอกจากทักษิณคิดเอง แต่จะไปถึงดวงดาวหรือเปล่า นั่นคือปัญหา สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลือกตั้งคือสำหรับนักการเมืองแล้ว หน้าฉากกับหลังฉากไม่เหมือนกัน ตอนหาเสียงด่ากันยับ พอตั้งรัฐบาลไปรวมตัวกันเฉย ก็อย่าแปลกใจ เพราะมันคือการเมือง เพียงแต่ช่วงนี้ที่ด่ากันยับนี้ ทักษิณออกอาการหน่อยมากไปหน่อย เรื่องที่วิรัช รัตนเศรษฐ์เบอร์รองในพลังประชารัฐ ยืนยันข่าวทักษิณยอมให้ลุงป้อมเป็นนายก เพราะเพื่อไทยเคยเสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกมาแล้ว ท่วงทำนองของวิรัชเหมือนขุดบ่อล่อปลามากกว่าที่จะยืนยันว่าดีลลับเป็นจริงด้วยซ้ำ แต่ทักษิณงับเข้าเต็มคำ ไปโพสต์ใน Twitter ทักษิณไลฟ์แจงมา3ข้อ 1. ผมไม่ได้มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย 2. ผมไม่เคยสื่อสารกับคุณวิรัชมานานมากแล้ว อีกทั้งไม่เคยคุยกับพลเอกประวิตรมา 17 ปีแล้ว 3. ผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินกึ่งหนึ่ง เชื่อว่าพรรคไม่โง่พอที่จะยกตำแหน่งนายกให้ป้อม ข้อ 1 ถือว่าไฟบังคับ ขืนพิสูจน์ได้ว่ามีอำนาจเหนือพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะถูกยุบเพราะคนนอกครอบงำสูงมาก ข้อ 2 เรื่องคุยกันไม่มีใครรู้ นอกจากคนที่คุยด้วยกัน ยกเว้นมีการบันทึกเสียงไว้ ข้อ 3 ถ้าใช้ตรรกะนี้ก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเคยโง่มาแล้วตอนที่เสนอชื่อธนาธรเป็นนายกเมื่อปี 2562 สรุปแล้วตอนนี้ทักษิณเครียดมาก เพราะวางแผนแลนด์สไลด์ ปลุกกระแสสร้างอุปทานหมู่ไว้ทุกซอกมุม หากแลนด์สไลด์ไม่เกิดขึ้นจริง น้ำใบบัวบกขาดตลาดครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost